ว่ากันที่เรื่องของพระปลอมเดินขากระเพกอยู่ด้านหลังนะครับนี่ฮะเขาบอกว่าเนี่ยคือ โอ้โหจัดเต็มเพื่อที่จะเรียกคะแนนความสงสารเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือเป็นพระ
ครับ
มีไม้เท้าทำท่าขากระเพกดูอยู่ในอาการเหมือนคนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ไปเดินเรี่ยไรเงินนะ ไปดูคลิปตอนที่เขาบอกว่าเนี่ย พระเนี่ยนะแกล้งขาพิการหน่อย
แล้วจะไปล้มจะไปอาพาธตรงไหนวะน่ะ โอ้
ไงจะต้องทำเรื่องไง
นั่ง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 หลังจับ นั่งนั่งพระปลอมนี่ไปหากินที่พระประแดงเจ้าจังหวัดก็ให้หาตัวอยู่นี่
ถ้าไอ้บอยบอกว่าเป็นธรรมยุทธ์บอกว่าเป็นธรรมยุทธ์มึงไม่เกี่ยวกูแล้ว
ปลอมหมดเดี๋ยวจับเลย
ปอมไงกูเรียกไปบวชอยู่แน่นอนกูแล้วกูธรรมยุทธ์มึงรู้ไหม กูธรรมยุทธ์มึงรู้เปล่า มึงคนละตระกูลกับกูแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาตัวไปที่ โรงพักสภ.เมืองปากน้ำเดี๋ยวจะประสานงานผู้กำกับอีกทีหนึ่ง
พอโดนจับได้นี่โวยวายใหญ่โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยสายธรรมยุทธ์นะฮะ
สายอื่นอย่ามายุ่งกับกู
อ๋อนะครับ
พูดประมาณนี้ใช่
นี่นะครับโดยพระนะฮะจะเรียกว่าพระได้ไหมเนี่ย คือคนแต่งกายคล้ายพระนี่นะครับก็
ไม่ใช่พระแล้วแบบเนี้ย
ถือไม้เท้าเดินกระเพกเรี่ยรายเงินอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ เขาบอกว่าเนี่ยคือหลายพื้นที่เลยนะ มีที่สมุทรปราการก็มีนะครับพอตำรวจเนี่ยเขาตรวจสอบพบ ก็พบว่าเดินได้ปกติโวยวายไม่ยอมให้จับสุดท้ายตำรวจจะคุมตัวไปโรงพักนะครับ ล่าสุดไปปรากฏบอกว่าเนี่ยอยู่ที่บริเวณแยกราชประสงค์นี่ใจกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเพื่อ
ครับ ก็ยังมีคนเอาเงินไปให้นะ
เขาบอกว่าเอาไปคือไปตรงนั้นเนี่ยมีชาวต่างชาติเยอะ
อ๋อ
ชาวต่างชาติเยอะไงแยกราชประสงค์อ่ะ
ครับ
ก็เลยเนี่ยไปเรียรายเงินเน้นชาวต่างชาติ
อ๋อ
นี่นะฮะเขาบอกว่าเงินเต็มบาทไปหมดเลยเนี่ย
อื้อฮือ
โอ้นี่ย้ายจากพระประแดงสมุทรปราการ
อืม ครับ
ข้ามถิ่นมาอยู่กรุงเทพแล้วเนี่ยนะครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าว Workpoint คุณเนยณชนิดนะ
ดูจังหวะนี้คุณบรรจง
อืม
ทำอะไรเนี่ย
กระเพกกระเพกไปทำทีว่าเนี่ยจะอาเจียนไง
โอ
โอ้ดู
้
โกงคอเนี่ยดูเดินเดินแหมมีตวัดขาด้วยนะ
โอ้โฮ
ท่าเดินนี่แบบ
นี่ตวัดขาตวัดขาเนี่ย
โอ้โหเนี่ยฮะ
ฉีกขาไปมา
โอ้โหเนี่ยทำได้เหมือนมาก
เหรอ
ดูดิดูดิ
อืม
จัดเต็มเลยนะ
จัดเต็มเลย
acting
โอ้โหดูนี่จังหวะตวัด
โอ้ๆๆนั่นๆๆๆ
ครับ
ขา
เป็นอะไรเนี่ยฮะ นะครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าว Workpoint คุณเนยณชนิดไปแยกราชประสงค์นะฮะแต่ไม่เจอแล้วครับ
ไม่เจอ
ไม่เจอแล้วเจอแต่แม่ชีฮะมายืนแล้วก็นั่งอยู่ริมฟุตบาทแม่ชีมาเรียรายเงินบริจาคนักท่องเที่ยวที่บริเวณศาลพระพรหมเอราวัณ พระไม่อยู่ชีมาแทน
เอา
นี่
ที่นี่ชาวต่างชาติจะมาไหว้พระพรหมไง
ใช่ค่ะ
ครับ
แถบเนี้ย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามกับแม่ค้าที่ขายดอกบัวนะ บอกว่าเนี่ยเห็นพระขากระเพกมาหยุดอยู่หน้าร้านเนี่ย เมื่อวานตอนเช้านะมาหยุดอยู่หน้าร้านแล้วก็ทำท่าทำทางก้มๆเงยๆโดยมีผ้าก๊อซเนี่ยปิดที่ตาและใส่เฟือกที่คอ
อืม โอ
แล้วก็เปิดวิทยุเสียงสวดมนต์ดังลั่นเลย
้ คือเจ็บหนักเลยอาการตามภาพเนี่ยเจ็บหนักเลยดูปากดูปาก
อุ๊ย
นี่
ปากคาบอะไรอ่ะ
คือตัวเอง acting ไม่พอต้องมีเสียงประกอบด้วยมีเสียงสวดมนต์ด้วยนะ
โอ้โหนี่จัดเต็มเลยนะ
นี่ ครับ
เออ
ส่วนในบาตรพระนั้นทางแม่ค้าเขาบอกว่าเนี่ยนะเต็มไปด้วยเงินที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเห็นแล้วก็สงสาร
อืม อือหือ
มอบให้ แต่เท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้ป่วยอะไร เห็นบอกว่าเนี่ยนอกจากพระขากระเพกแล้วก็ยังมีพระขับรถเก๋งมายืนรอรับบริจาคก็มี
เออ
ออกมากันหลายสาย
เหรอ
อืม
นี่เหมือน
นัดเจอกันที่นี่เหรอ
นัดไม่เขาเรียกว่ามากันมาเจอกันโดยมิได้นัดหมาย
เออโอ้โหดูโก่งคอ
ครับ
จังหวะนี้โก่งคออาเจียน
อืม
ไม่ไหวแล้ว
มีทั้งพระทั้งชีเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
หนูก็ยังงงว่าทำไมเขาถึงเดินแบบนั้น เพราะว่าในคลิปอะคือเขาเดินหนีตำรวจเขาเดินเดินได้ปกติแต่แบบพอมาอยู่ตรงเนี้ยต่อหน้าคนเขาก็เดินแบบกระเพกกระเพกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ จริง ๆ ก็รู้สึกแบบไม่โอเคค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ การแบบที่เราหากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชาวต่างชาติเขาไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของใช่ค่ะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่ามารับบาตรเพื่อที่จะเอาตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบบางคนก็เอาเก้าอี้มานั่งเองอะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แม่ชีอย่างเงี้ย
นี่นะครับ ส่วนอีกคนนึงครับแม่ค้าขายดอกบัวเหมือนกันนะชื่อป้าหมูนะครับนี่ป้าหมูนี่ก็ขายมานานนะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย พระที่แกล้งพิการเนี่ยเคยเห็นแล้วมาเดินเรี่ยไรแถวแยกราชประสงค์เมื่อหลายปีก่อน พอลับตาคนเนี่ยเห็นกับตาเลยนะเดินได้ปกติ ทีแรกทำท่าเดินแบบกระเพกไง
เอ อ
พอไม่มีคนปุ๊บ กลับมาเดินปกติ หลังจากนั้นก็หายไปจนกระทั่ง2วันที่ผ่านมามีคนเห็นกลับมาอีกแล้ว
เออ
นะฮะกลับมาอีกแล้วเห็นไหมภาพ
เนี่ยตอนตำรวจคุมตัวยังเดินปกติอยู่เลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ตอนตำรวจมานี่ยืนตรงเลย
ยืนตรงเลย
นะ
อืมแต่ขอเงินเนี่ย
แล้วดวงกระตาลูกกระตาเนี่ยเป็นอะไรกันไม่รู้
เหมือนเอาผ้าก๊อซปิดไว้เฉยๆอะ
เออ
นี่นะฮะ
ค่ะ
ป้าบอกรู้อยู่แล้วไม่ใช่พระจริงเนี่ยแต่ไม่อยากจะยุ่ง
เหรอ
เดี๋ยวลองฟังป้าหน่อยฮะ
มาแกหายไปเป็นปี ก็ป้าอยู่ตรงนี้40 ปีแล้ว
ที่เห็นท่าทีเขาเป็นยังไงบ้าง
แกก็เดินแบบนี้ของแกนั่นแหละ เดินลากไปเดี๋ยวก็ขาดีเดี๋ยวก็ขาเป๋ แต่แกแก่เยอะ เที่ยวนี้แกแก่เยอะ แล้วก็ตาแกก็ปิดเมื่อก่อนแกไม่ได้ปิด
เมื่อก่อนมาแค่ขาเป๋
เมื่อก่อนก็เดินแบบเป๋ๆแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวก็เดินดีเดี๋ยวก็เดินไม่ดี แกหายไปนาน หายไปเป็น10 ปี
แล้วเพิ่งกลับมาวันนี้เหรอแม่
เออเพิ่งเห็นได้3 วันหรือ2 วันนี่แหละ อยู่องค์หนึ่งสปาร์ต้าจำได้ไหม
อืม
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจัดการเพราะว่าตรงนี้ก็เนี่ยชาวต่างชาติเขามากัน ก็เหมือนเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศอะ
อื
พื้นที่บริเวณดังกล่าว
มนะเรื่อง
เดี๋ยวมันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี
เงินที่เขาให้ไปเนี่ยเต็ม
ครับ
เต็ม
บาทเลยนะ
โอ้โห
บาทค่ะ
โอ้โหคงไปได้ไหลเหมือนกันอ่ะ
ได้หลายมื้อเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ซื้ออะไรเนี่ยนะครับเวลามีใครไปถามก็ด่าเขา
<laughs> ด่าเขา
บอก
อืม
ตัวเองอยู่สายธรรมยุทธ์สายธรรม
เออ
อ๋อ
ยุทธ์ก็ทำไม่ได้เนี่ย สายธรรมยุทธ์นี่พระป่าใช่ไหม
สายไหนก็ไม่ได้หรอกแบบเนี้ย
ใช่ค่ะแล้วนี่ก็เดินตัวตรง
อย่างนี้เรียกว่าสายเสมอ
ครับ
เนี่ยแบบเนี้ย